แกมาทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอ้ากูพี่มึงนี่บ้านกูก็ต้องมาหามึงเนี่ยมึงอะมาทำไมไอ้ไทย
ผมนั่งได้ไหมครับ
นั่งได้
ขอบคุณมากครับ
นี่มึงขออนุญาตกูเหรอเนี่ย
นี่ มีหน้ามาถามอีกที่มาก็มาหาน้องแกแหละ
มึงมาจนมึงไม่กลับบ้านมึงแล้ว
เอ้าก็หัวใจมาอยู่ที่นี่กลับไปคนไม่มีวิญญาณก็เลยอยากอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตไปเลย
อ๋อหัวใจอยู่ที่นี่
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีพ่อมีแม่ด้วยเป็นเด็กกำพร้า
อืม
ที่ไหนน่าอยู่มันก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วทำไมมึงจะเอาน้องกูไปเป็นแม่มึงไงฮะ
ก็ใช่
แกก็
นี่
แหม
กูรู้มึงอะรักน้องกูแต่กูพูดตามตรงน้องกูนี่ไม่ใช่รูปร่างขี้เหร่หัวบันไดบ้านนี่ไม่เคยแห้ง
ใช่
โอ้
บอกเขาไปเลย
คนมาเยอะ
กระโถผู้ชายเดินผ่านเห็นหน้าน้องกูว้าขาทุยขาทุย
แกนี่
เห็นอย่างเงี้ยไม่มีใครเหมือนสวย
ก็ตกใจไม่เหมือนใคร
ก็ใช่ไงสวยไหมล่ะ
ใช่
ก็สวยไง
อืมมึงลองพูดไม่สวยแต่มึงโดนหักค่าตัวแน่
ไม่เหมือนใคร นี่
เร็วๆสิ
ที่มาวันนี้ก็ตั้งใจมาคุยเรื่องธุระส่วนตัวของฉันเลย
เออ
ฉันมาคุยเรื่องสินสอดทองมั่นกับน้ำผึ้งฉันจะมาขอน้ำผึ้งแต่งงาน
ตอนนี้มึงจะมาขอน้องกูแต่งงานเหรอเนี่ย
เอ้าเห็นฉันเป็นคนจนแต่ฉันก็มีความคิดเหมือนกันนะ
พี่ แต่ไม่ต้องเรียกแพงนะบอกเข้าไปเลยว่าแกได้เท่าไหร่แต่ไม่ต้องเรียกแพงมากนะ
เออ
มึงอยากแต่งมากเลย
เออนะ
คนกันเอง
อ๋อนี่อ๋ออ๋อเอางี้ละกันกูเห็นว่ามึงเป็นเพื่อนนะมึงทำถูกแล้วที่มึงมาอย่างเงี้ยเพราะว่ากูอยู่สองคนพี่น้องไม่มีพ่อแม่ใช่ไหมล่ะมึงมาของงี้กูเรียกไม่แพงหรอกไม่ต้องเรียกแพงนะ
เออ ได้ เอา เท่าไหร่บอกเลยเพื่อน
เอาแค่ สามสิบห้าบาทนะ
โอ้เนี่ย
ไม่ถูกไปเปล่า
ฮะ
ถูกไปแล้ว
สามสิบห้าบาทค่าซองไง
โอ้โห
ไปพิมพ์ซองแจก
อ๋อ
เรียกจริงๆเลยกูเอาแค่แสนสี่มโหรีตั้งหากอ่ะ มึงไปหา
โอ้โห
พี่ผอทำไมแกเรียกเขาแพงจังเลยเล่า
ทำไมล่ะที่กูเรียกแพงมาเนี่ยกูกะว่าถ้าเหลือตังค์ก็หน่อยนะกูจะพามึงไปทำจมูกไปยันฮีเลย
ทำจมูกอย่างเดียว
อ้าวชื่อโรงพยาบาลเขาบอกอยู่แล้วว่าทำยันฮี
ไปทำให้เมียแกเหอะ
ทำไม จะไปถามต่อทำไมนี่
มึงเอามาแสนสี่
เฮ้ยแสนสี่ใครจะไปมีเล่าสมัยนี้
เอ้า ก็มึงก็หามาสิ
นี่ ฉันเป็นเพื่อนแกฉันขอต่อแกคำเดียวเลยเป็นเพื่อนกันนะ
ให้เขาต่อต่อเท่าไหร่จ๊ะพี่
จากแสนสี่ เหลือสี่ร้อยพอ
เหลือสี่ร้อย
เออไม่ให้หมดนะเดี๋ยวผ่อนให้วันเดือนละยี่สิบ
เหลือยี่สิบโอ้โหกว่าจะหมดค่าสินสอดสงสัยกูจะได้หลานพอดีมั้งเนี่ยเฮ้ย
เออ เอาเถอะนะคนบ้านเดียวกัน ยังไงฉันต้องไม่ไม่ทิ้งน้องแกหรอกเนี่ยแต่วันนี้นะเพื่อน
มึงจะแต่งงานกันมึงไม่ต้องปรึกษากูก็ได้มึงก็คุยเรื่องสินสอดกันเองนะ
พี่จะมาลาน้ำผึ้งไปเมืองหลวงไปหางานทำก่อน
จ้าพี่ลุงไพรแล้วน้ำพึ่งจะรอพี่นะจ๊ะ
รอพี่นะรู้หรือเปล่า
จ้ะพี่
แต่ว่าพี่จะชวนไอ้ผอไปด้วย
เออไปโชคดี